ดอกไม้ สีขาวสวย อืม ดอกไม้ ต้นกล้วย อืม ใบตองนะคะ ใบตองสีเขียว ใบตองอ่อนๆ ใบตองนี่มีประโยชน์นะคะ สมัยก่อนเขาจะเอามาห่อข้าวต้ม ห่อขนม ต้นกล้วยก็เอามาแกงได้ แล้วก็ ต้นกล้วยก็จะมี กล้วย ใบตองอ่อนเนี่ย เอามา บดบดเอามาตำตำทาแผล แก้คันได้นะคะ คือว่ามีแผลถลอกแผลอักเสบ เป็นยาห้ามเลือด เอาใบตองนี่แหละค่ะ เอามาบดบด เอามาทำเป็นยาห้ามเลือด สมัยก่อน เคยโดนมีดบาด คุณแม่ก็เอาใบตองอ่อนนี่แหละค่ะ เอามา บดบดตำให้ละเอียด แล้วก็เป่าคาถาโอมมะลุกกุกกุย บัดชื่อบัดชื่อ โอมมะลุกกุกกุย เพียงเพียง ก็คาถาย่อๆนะคะ <laughs> คาถาก็ช่วยได้นะคะ แต่ใบตองนี้ก็ สมานแผล แก้ได้นะคะ เพราะว่าไกลจากโรงพยาบาล ตอนนั้น พาลูกกระสังก็เลยโดนมีดบาด ที่นิ้วนะคะ เกือบขาด คุณแม่ก็เอาใบตองเนี่ยมาบดๆ เอามาต่อนิ้วให้ แล้วก็เป่าคาถา ก็คาถาคุณแม่รู้ค่ะ แต่ดิฉันก็รู้คาถานิดหน่อยค่ะ ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ